แอวลั่นปัด เสียงแอวมันลั่น เสียงดัง ดังปัดปัดปัด <laughs> สวัสดีค่ะ ปานั่งฟังเสียงบ้านมันลั่นค่ะ มันหนาวแล้วไม้มันเกิดการลั่นหรือจั่งใดก็บ่รู้ ไม้ลั่นนั่นก็ต่างหาก แต่ว่า เสียง อ่า คือ คือขวดอยู่ใน อ่า กองขยะแล้วสุมไฟน่ะค่ะ โป้งน่ะค่ะ คือเสียง เสียงไฟ เสียงอิหยังแตกสักอย่างน่ะค่ะ เสียงปลั๊ก เสียงอิหยังระเบิด หลายเทื่อแล้วค่ะ ทุกมื้อ เกิดทุกมื้อ <laughs> เทื่อหนึ่งเฮ็ดคลิปอยู่ก็แตกโป้งเลยค่ะ นี่ วันนี้ชามะนาว โอ้ วันนี้อยู่เมืองไทย จินตนาการสำคัญกว่าทุกสิ่ง จินตนาการทำให้มีความสุขได้แต่จับต้องไม่ได้นะคะ ส่ำความฝันล่ะค่ะ แต่เราต้องอยู่กับชีวิตจริงนะคะ มาค่ะ ชีวิตจริงก็นี่ละ เฮ็ดยำกินเอง ยำแบบโบราณนะ เกิดทันอยู่ติยำโบราณนั่นติ <laughs> ชามะนาว โอ้ย ลืมเอามิ้นท์มาใส่ ลืมเอาสะระแหน่มาใส่ค่ะ มาค่ะ หาแนวมากินนำกันกับปลา ยำโบราณใส่ ใส่อันนี้ต่อค่ะ ถั่ว มันบ่โฟกัสเนาะค่ะ ถั่วลิสงคั่วหอมๆ แล้วก็โขลกก็ได้บ่โขลกก็ได้นะคะ เส้น เส้นอยากจะอืดแล้วนะ เส้นอืด ไม่รอ ไม่รอคนกินเลย เผอิญว่ายำวุ้นเส้นงานบุญนะคะ พี่นกกี้ก็ถามว่า งานบุญเป็นยังไง ยำวุ้นเส้นงานบุญเป็นยังไง แล้วมัน มัน มันต่างกับอย่างอื่นจั่งใดเนาะค่ะ ถั่วลิสง กุ้งแห้ง หมูสับ พริก ซอย ประมาณนี้ป่ะคะ แล้วก็เครื่องปรุงยำก็ธรรมดาทั่วไป ที่แรกว่าจะเฮ็ดก้อยหอย หอยเชอรี่ค่ะ แต่ว่ามันจะมีอ่า ซุป เขาเรียกว่าซุปหน่อไม้ ใส่ใส่หอยเชอรี่นะคะเฮ็ดใส่นำกัน แล้วก็ทอดปลาเนาะค่ะที่ปาคิดอยากกินนะ แต่ว่าอ่า ลูกเขานั่งทำงานอยู่ในครัว นั่งเฮ็ดการบ้านค่ะ บางทีเขาก็อยากเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ ที่แบบบ่ต้องเฮ็ดในห้องเจ้าของ ก็ดีเหมือนกันมาเล่นกับน้องหมา มาอยู่เป็นเพื่อนน้องหมาน้องหมาขี้เหงา ปาก็เลยบ่อยากเฮ็ดอาหารที่มีกลิ่นแรงนี่นั่น แต่ไอ้เฮ็ดกุ้ง ลวกกุ้งเนาะค่ะใส่กับหมูปาก็ยังต้องบอกเขาถามเขาเฮ็ดได้บ่ที่จริงถามว่าเฮ็ดทอดปลาได้บ่ เขาบอกว่าอืมก็ได้นะ แต่ว่าคิดก่อน คิดแป๊บหนึ่งก่อนจะตอบนะคะ หวานน้อย ไปซื้อเขากินอร่อยกว่า <laughs> เจ้าของเฮ็ดบ่กล้าใส่น้ำตาลหลายค่ะ สิลั่นอีกบ่บ้านเนี่ย นับเทื่อได้ประมาณสาม สามเทื่อมั้งค่ะเมื่อยามมื้อวันน่ะแต่ตอนตื่นที่ได้ยินน่ะ แต่ถ้ายามมื้อคืนก็สิลั่นอยู่นั่นแหละถามลูกสาวว่าเคยได้ยินบ่ลูกสาวก็บอกว่าได้ยินอยู่ลางเทื่อแต่ว่าพ่อบ่เคยได้ยิน ผู้พ่อนั่นล่ะค่ะปาอยากให้เพิ่นได้ยินนำว่ามันเสียงอิหยังเนาะค่ะ พ่อเพิ่นก็สิว่าปาคิดมากไป ย้านระวังอิหยังเกินไปมันบ่ได้เป็นหยังหรอก เอ้าลางเทื่อเนาะค่ะ มันก็มีเหตุการณ์อิหยังให้เห็นอยู่ อยู่ๆดินสไลด์ลง เอาบ้านจมลงไปในธรณี จมลงไปใต้ดิน อยู่บ่ไกลบ้านปาเลยค่ะ ปาก็ถามแฟนว่า ตรงนั้นน่ะมันเป็นที่เนินเขา แล้วถ้าบ้านเฮาน่ะมันอยู่ที่ที่ราบที่เรียบอะ มันจะเป็นบ่ แฟนว่าบ่เป็น แต่ว่าที่เนินเขาที่มันแบบ อ่า เฉียงๆ อ่า ลาดๆลงน่ะ นั่นล่ะ ดินมันไหลลงค่ะ แต่เขาเอิ้นว่าดินเหนียวเดะ ดินเหนียว สร้างบ้านบนดินเหนียวแล้วมันไหลลง มันมีทางไหลให้ไป ทางให้ไหลไปเนาะค่ะ มันคล้ายๆ ทางนี้มันจะเป็นภูเป็นเขา มันก็เลยไหลลง บ้านก็ไหลลงนำ บ้านเป็นซาวหลังค่ะ แต่บ้านเราอยู่ที่พื้นที่เรียบ ยำอันนี้ ยำอันนี้บ่ บ่มีน้ำเลยค่ะ มันจะเป็นแห้งๆ แต่ว่าตัวปลาเนี่ย คำใหญ่เท่าล่ะ เฮ็ดตำส้มก็บ่มีน้ำค่ะ อืม อาหารเช้าปลา วุ้นเส้นก้อนหนึ่งน้อยๆ พอดีกินเลยค่ะ อืม มันหอมกุ้ง อืม ใครที่มีวันเกิดนะคะ เดือนมกรา Happy Birthday นะคะ ผู้ติดตามกันนะคะ ซ้ำเป็น ซ้ำเป็นเพื่อนเป็นหมู่กันเนาะค่ะ มากินข้าวนำกัน คนที่มารัวคลิปให้ปลาดีๆแหละ แต่ปาจะเป็นคนที่แบบ บ่ บ่รู้ บ่รู้สึกแบบว่า อยากจะอิหยังกับวันเกิดเด้อค่ะ อยากให้เป็นวันธรรมดา บ่ได้อยากให้เพื่อนรู้หรือว่าส่งอิหยังมา อวยพรอีหยังนี่ ไม่เป็นไร เซอร์ไพรส์วันเกิดนี่ก็ มันก็ทำให้เรารู้สึกเออดีนั่นแหละ เพื่อนก็มาเซอร์ไพรส์วันเกิด อยู่เมืองไทยพุ่นนะคะ บ่ได้เบิ่งคลิปแล้วค่ะ เพื่อนปาบ่ได้เบิ่งคลิป หน้าที่ใครหน้าที่มันเนาะ เราทำคลิปเราก็ไม่ได้แชร์ไปไหน แล้ว เราไม่ได้อยากให้เพื่อนมาดูหรืออะไร ว่าเพื่อนถ้าในชีวิตจริงแล้วก็ อืม ค่อนข้างจะเห็นคนละมุมอย่างละอ่าเขาเอิ้นหยัง ชีวิตจริงเฮาเขาเห็นเฮาอยู่ในชีวิตจริง จะบ่คือ เฮาที่นั่งเว้าคนเดียวอยู่ตรงนี้นะคะ เฮานั่งเว้าอยู่คนเดียวเนี่ย คือเวทีนี้เป็นของเฮา ถ้าอยู่กับเพื่อนนี่เฮาก็จะฟังเพื่อนเว้า แล้วก็หัวเราะแล้วก็ แจมไปนำเขาเนาะค่ะ แต่ทีนี้เราจะพูดเยอะกว่า คลิปก่อนมีคนแซวว่าก็ตั้งใจกินแท้ บ่ปากบ่เว้าแท้ ไอ้เสี่ยงก็ว่า เอาเรื่องนั้นเรื่องนี้มาเว้า เป็นเรื่องเรื่องเดียวกันก็ได้เนาะ เก็บกดนิดนึงค่ะบ่มีหมู่เว้า แต่ว่าเว้ากับลูกก็ดีเด้อค่ะ เขาเข้าใจ ลางเทื่อเนาะคือว่าเนาะ คน คนรู้จักนิสัยกันน่ะ ลางเทื่อแทบบ่ต้องเว้า แทบบ่ต้องเว้ามาก เอาไปเอามาก็เลยบ่ค่อยได้เว้า ลางเทื่อคิดคือกันค่ะ คิดพร้อมกัน เว้าออกมาเกือบจะพร้อมกัน อันเนี้ย ในมุมของคนที่แบบ รู้จักรู้ใจกันเนาะค่ะ ลางเทื่อเราก็รู้ใจว่าคนนั้นบ่ได้มักให้เราเว้าแบบนั้นแบบนี้ เราก็บ่ได้เว้าเนาะค่ะ หรือว่าเขามักให้เราเว้าแนวใดเนาะค่ะ แดดดีมากเลย ต้นไม้สีขาว หิมะเกาะมัน ความหนาวเกาะมันค่ะ งามงาม งามที่เยือกเย็นที่หนาว กินคำใดก็บ่หวาน หวานน้อยมาก ใกล้อิ่มแล้วค่ะ ซอยปาปริก้า กับแซลมอนให้แฟน ปาปริก้ากับสลัด แล้วก็แซลมอน เพิ่นกินแต่ เพิ่นอยากกินแต่แซลมอน แต่ว่าเพิ่นกินให้ปา อุตส่าห์กินให้ปา คนอิหยังบ่มักผัก พอปาย่างมาเบิ่งอีกรอบ กินสลัดเกือบหมด สลัดอันนี้เกือบหมด พริกปาปริก้ายังเหลือ เอากองไว้ร่วมกัน แล้วก็คล้ายๆว่าจะกินสลัดก่อนให้หมดก่อน แล้วก็ค่อยๆแบบกินแซลมอนทีละชิ้น อารมณ์แบบกินก๋วยเตี๋ยว กินเส้นแล้วเหลือลูกชิ้น <laughs> กินแนวบ่แซ่บก่อน แนวแนวแบบแนวโปรดเอาไว้ทีหลัง สุดท้ายแล้วก็เหลือปาปริก้า เขาเคยบอกอยู่ว่าไม่ชอบปาปริก้า แต่ปาก็แบบลองๆเบิ่งเออเอามาเพื่อที่จะเพื่อเพิ่นจะกินให้นะคะ ก็ได้ผักได้วิตามินเนาะค่ะจากเมนูยำของปา ปาอิ่มแล้วปาอิ่มแบบหมูหมูสับนะคะเนาะ มันเฮ็ดให้อิ่มเร็ว แต่ว่ากุ้งนี่หอม กุ้งแห้งหอม ปาชงร้อนๆแล้วเอา เอาเอ่อใส่นี่ไปวางไว้ตรงข้างนอกค่ะ ให้ความเย็นมันแบบลดความร้อนลงเพื่อที่เราจะเอามาใส่แก้วนะคะ นั่นแหละค่ะ ขอบคุณหลายๆ ที่นั่งกินอาหารเป็นหมู่กันเนาะค่ะ ขอบคุณคำทักทาย ขอบคุณที่ติดตามกันมานะคะเนาะ คันจั่งใดก็เลือกช่องที่เจ้าของมักเนาะค่ะ มันจะได้มีแบบพลังแล้วก็จะได้รู้สึกม่วนกับช่องที่เรานั่งกินข้าวนำนะคะ ชีวิตเรายังพอเลือกได้นะคะเนาะ ค่ะ ขอบคุณมากๆ บ๊ายบายค่ะ